สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Lisa ก็จะมาในธีมหัวข้อนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรามาดูนะ อันนี้ก็คือหมายถึงสิ่งดีๆ หรือว่าไพ่อยากจะขึ้นเตือนอะไรก็ให้ไพ่บอกได้เลยนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดนะจ๊ะสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง นี่ อันนี้เลยค่ะ Natures นะคะ Nurtures กองที่สองนะคะ Innocence ค่ะ แล้วก็กองที่สามนะคะ Spiritual Quest หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ก็ให้กด pause ไว้นะคะ มีสติมีสมาธิในการเลือกทุกครั้งด้วยนะคะ ตอนนี้ทางช่องเราก็มีโปรโมชั่นนะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงเจาะลึกนะคะ สามคำถาม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนอะ แล้วก็ ห้าคำถามเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซบมามาคิล่าค่ะ โอเค คิดว่าน่าจะเลือกกันได้แล้วนะคะ จะขอไปทำนายให้กับผู้ที่เลือกกองแรกก่อนเลยนะคะ Nurtures นะคะ เป็นรูปพระแม่กับพระพิฆเนศนะคะ เรามาดูซิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่หนึ่งบ้างคะ ดูเหมือนจะเป็นแบบความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์อะไรที่กำลังคลุมเครือนะคะ หรือไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คนที่แบบ มามอบความจริงจังจริงใจให้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือว่า กำลังที่จะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณหลายๆอย่างหลายๆด้านเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ จะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกงธุรกิจนะคะ ออปชัน ที่เขาจะให้คุณแบบ ได้มีทางเลือกอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นการทำงานก็ได้นะคะ อ๋อ ก็มีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะจ๊ะ กำลังจะมีการได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ บางคนอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าที่อยู่อาศัย หรือบางคนนะคะ ได้จะมีการเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเดินทางไกลเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ การเงินก็เรียกว่าสร้างความมั่นคง มากขึ้นให้กับตัวเองนะ คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไป บางคนนะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในการแบบว่าได้เฉลิมฉลองนะคะ หรือว่ามีความแฮปปี้ ใดๆเกิดขึ้นในชีวิตนะ ถ้าความรักก็คือบางคนนะคะ อาจจะมีแบบ ได้จัดพิธีวิวาห์เฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห การเงินดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นการฉลองในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้นะ คือการเงินเลิศมากนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความผิดหวังโศกเศร้าในเรื่องของความรักนะคะ บางคนเนี่ย ต้องอย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆนะคะ แล้วก็ คือเรียกว่าจะต้อง move forward นะคะ ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ หรือว่าบางคนอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์จะต้องได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปแบบปลดปล่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ หาความสุขให้กับชีวิตของตัวเองอะไรทำนองนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ บางคนเนี่ยเรียกว่ามันน่าจะ ว้าว คือคุณจะมีความสุขแฮปปี้มากขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการแบบ แต่งงงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าความรักอะไรที่แบบ มันเคยผิดพลาดนะคะ หรือว่า ช้ำใจอะไรประมาณเนี้ย เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ บางคนถึงขั้นมีพิธีวิวาห์นะ แล้วก็ถ้าเดอะซันขึ้นนั่นหมายความว่านะชีวิตของคุณนะคะ จะประสบความสุข ความเจริญในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งด้านด้านการงานการเงินนะคะ การงานเนี่ย Lisa มองว่าน่าจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้กับคุณ หรือว่าเสนออะไรตำแหน่งที่แบบ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงขึ้นหรือว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกแหละว่าคุณมี เขาเรียกว่าโชคนะคะ ทางด้านของการเงินมากๆเลยนะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบได้รับมรดกนะคะ หรือว่าได้รับเงินก้อนจากการทำธุรกิจก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะคะ สูงมากๆเลยที่คุณจะแบบ ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้โชคได้ลาภนะคะ จากการเสี่ยงโชค แต่ก็คือต้องเล่นพอประมาณนะคะ อย่าให้ถึงขั้นเราจะ เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน หรือการโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ หรือว่า บางคนมีเกณฑ์จะโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนด้วยเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ครองหรือว่าเนื้อคู่ในเร็วๆนี้ด้วยนะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่เนื้อคู่ขึ้น ไพ่ต่างชาติขึ้น ไพ่ความเป็นอิสระ ไพ่การเดินทางนะคะ คุณอาจจะเจอจากการเดินทางเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เขาคนนั้นก็เป็นหนึ่งในคู่ soulmate twin flame ของคุณกองที่หนึ่งนะคะ บอกเลยว่า เป็นเรื่องดีๆมากๆ ทั้ง The Sun นะคะ สิบเหรียญ แล้วก็สี่ไม้เท้าคือความมั่นคงมาเต็มในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน คือคุณจะหาเว หาทางหาถิ่นฐาน หรือว่าเขาเรียกว่ามันมีโอกาสมามอบให้กับคุณในหลายๆในหลายๆเรื่องเลย นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนี่คือแบบดีใจด้วยมากๆนะคะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรๆดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะว่ามันดีรอบด้าน มัน มันดีทุกด้าน คุณได้ The Sun มันเป็นไพ่ใบที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าเตรียมตัวรับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง หรือว่า ความรวยได้แบบเต็มอิ่มเลยนะคะ เลิศมากๆเลย ร้อยเต็มสิบไปเลยนะจ๊ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ โอเค เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader กันด้วยนะคะ ใครสนใจนะที่อยากจะดูดวงกันเป็นการส่วนตัวค่ะ สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ Facebook Messenger นอ Lisa มีแซบมามาคิล่านะคะ โปรโมชั่นสำหรับการใครที่อยากจะดูดวงนะคะ เจาะลึก สาม คำถาม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ ห้า คำถาม เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Messenger เลยนะคะ Lisa มีแซมมามาคิล่านะคะ ต่อกันเลยที่คนกองที่สองนะคะ Innocence ขอดูหน่อยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็คือถ้าไพ่ดีนี่ก็คือดีใจด้วยนะ แต่ถ้าแบบถ้าถ้าเกิดแบบไพ่มาแบบว่าไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการตักเตือนจากไพ่นะคะ ก็แค่ให้ระมัดระวังมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ในการดำเนินชีวิต Lisa มองว่าคนกองเนี้ย บางคนอาจจะทำงานนะคะ หรือว่าทำตำแหน่งเดิม หรืออะไรอย่างเงี้ยมาแบบสักหลายปีแหละนะคะ ตอนนี้คุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้าง อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งต่างๆให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณกำลังที่จะแบบอยู่ในทางที่จะต้องเลือกนะคะ ทางสองทางที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจ จะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้แน่นอน มันเป็นอะไรที่แบบคุณจะต้องรีบชัดเจนกับอนาคตแล้วนะคะ เหมือนคุณกำลังแบบมองมองชีวิตในอนาคตมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย แล้วคุณก็แบบอยากที่จะมีความชัดเจนในชีวิตมากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองที่สองเนี่ยมีแต่ไพ่ของความชัดเจนนะคะ การเขาเรียกว่าต่อสู้หรือหาความแบบเป็นตัวของตัวเองความ balance ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย บางคนอย่างทำงานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้แบบมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเลยมาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนทำงานที่เดิมแบบมาหลายสิบปีแล้วอะไรเงี้ย คือคุณค่อนข้างที่จะแบบอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมากๆเลย แล้วมันกำลังจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ option นะคะ หรือว่า choice เข้ามาในชีวิตให้กับคุณนะ คุณก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์อะไรต่างๆก็ได้นะคะ จะได้ดูว่าเราเนี่ยแบบตัดสินใจถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลิศมากๆนะคะ บางคนนะอาจที่จะแบบย้ายจากงานประจำนะคะ แล้วก็มาทำงานที่เรียกว่าแบบเป็นกิจการหรือว่าทำเขาเรียกว่ากิจการของตัวเองนะคะ อยากที่จะออกมาแบบทำอะไรใหม่ๆนะคะ ให้มันแบบเพิ่มพูนมากขึ้น หรือว่ามันมีความมั่นคงกับอนาคตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่โสดมานานนะคะ ถึงเวลาแล้วในเรื่องของคู่ครองแล้วก็เนื้อคู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอจากออนไลน์สูงนะคะ ก็เช็คให้ดีนะคะ ต่างช่วงต่างชาติว่าไม่ใช่สแกมนะคะ ก็สามารถที่จะว้าว The Sun ขึ้นทุกกองเลยอ่ะ เลิศนะคะ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองของคุณกำลังมาแล้วนะคะ จริงด้วยนะคะ คุณคือ Lisa มองว่าชีวิตของคุณนะจะมั่นคงมากขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับคนกองนี้นะ มั่นคงในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักแล้วก็การงานนะคะ เพราะว่าคุณแบบเริ่มไอ้นี่แล้วอะ คือบางคนอาจจะเข้าไปทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่แบบพอมันมาถึงจุดนึงที่เราทำงานเดิมอยู่แบบหลายปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย คุณก็เริ่มแบบ เรียกว่าคนกองเนี่ยมองหาความมั่นคงในเรื่องของชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณอยากที่จะแบบมีเงินเก็บมากขึ้น เพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ย คือคุณแบบเริ่มมองหาสิ่งที่มันเป็นแบบจับต้องได้ นะคะ แล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองแล้ว หา balance ในชีวิตอย่างเงี้ย แบบว่า เฮ้ย มา มานั่งดูว่า เฮ้ย เราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราติดเนี่ยอยู่ในที่เดิมมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนั่นแหละนะคะ สำหรับคนกองที่สองเนี่ย เปลี่ยนให้ดีขึ้น แล้วก็จะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใหม่ๆอะไรต่างๆที่คุณตัดสินใจไป ไม่ว่าจะเป็นเปิดกิจการของตัวเองนะคะ หรือว่าร่วมลงทุน หรือว่าทำที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรือว่าออนไลน์เนี่ย ทุกอย่างคือบอกเลยว่าเป็นไปในทางที่ดีมากเบอร์นะคะ ดีมากๆ เพราะว่า The Sun ขึ้นนะคะ The Emperor ขึ้น นั่นหมายความว่าความมั่นคงในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ สี่เหรียญด้วยก็คือความมั่นคงนะคะ ทั้งทางด้านของการงานการเงินเลย โดยเฉพาะตำแหน่ง ตำแหน่งสูงๆ ตำแหน่งใหญ่ๆนะคะ ดีมากๆเลย ส่วนในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกว่า คุณจะเจอคนที่เขามีความมั่นคง ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธนูหรือว่ากรกฎอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิงห์ นะคะ ก็เข้ามาในชีวิตคุณได้เมถุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่ามี choice มีตัวเลือกให้กับคุณนะ ลองเลือกดีๆนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นคู่ที่เป็น soulmate twin flame ของคุณด้วยนะคะ สำหรับคนกองที่สองนะ ความรักก็มั่นคงขึ้น หน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ กิจการอะไรต่างๆมั่นคงนะคะ ถ้ามี The Sun ขึ้นบอกเลยว่า คุณจะแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นแน่นอน ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คือถ้าถ้าแบบ เปิดแล้วแบบ The Sun ขึ้นเกือบทุกกองเลยอะ คือเลิศมากๆนะคะ โอเค ดีใจด้วยนะคะ สิบเต็มสิบ ร้อยเต็มสิบไปเลยนะจ๊ะ สำหรับคนกองที่สองค่ะ โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ ความมั่นคงในชีวิตนะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader กันด้วยนะคะ ใครสนใจนะที่อยากจะดูดวงค่ะ เป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซบมามากิล่านะคะ โปรโมชั่นสำหรับการดูดวงเจาะลึก สาม คำถาม หนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ ห้า คำถาม สามเก้าเก้า นะจ๊ะ ต่อกันเลยที่คนกองที่สามนะคะ Spiritual Quest นะคะ เอาล่ะ เรามาดูนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคนกองที่สามบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องของการงานก็คือแบบงานมันอาจจะหนักขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้แบบมอบหมายงานที่มันแบบ หนักขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออการเงินก็คือมันก็ค่อยๆได้มีเก็บมีใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบไม่ได้แบบโห มีเก็บเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมาเรื่อยๆนะจ๊ะ บอกเลยว่ามาเรื่อยๆ โอเค การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะอยากที่จะแบบไปลงเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ คือถ้าคุณไม่ได้โดนปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะ หรือว่าคุณก็อาจจะได้มีการเขาเรียกว่าอะไร ได้มอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ มันก็มีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่านไปไม่ได้นะ คนกองนี้คุณสามารถที่จะแบบ ผ่านอุปสรรคไปได้ในทุกๆเรื่องนะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะ เนี่ย นะคะ ในเรื่องของการงาน ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มที่จะมองถึงอนาคตแล้วนะคะ โอ้โห สองถ้วยขึ้นทุก ขึ้นทุกกองเลยนะจ๊ะ ความยุติธรรมในชีวิตนะคะ บางคนถ้ามีเรื่องในเรื่องของเขาเรียกว่าขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเงี้ย หรือความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ชื่อเสียงนะคะ บางคนเนี่ย ใครที่ทำงานแบบอยู่ในวงการนะคะ หรือว่าพวกแบบ อินฟลูเอนเซอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ต้องใช้ชื่อเสียงในการทำงานเนี่ย บอกเลยว่า มีเกณฑ์นะคะ ที่จะแบบ ช่วงนี้มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรทำงานให้กับตัวเองอะ เหมือนแบบอยากจะมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของ อุปสรรคอะไรทั้งหลายนะคะ คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยน้ำมือและก็น้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง นะจ๊ะ มีโชคมีลาภในด้านของการเงินเกิดขึ้นนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรเล่นให้พอประมาณเนาะ เพราะว่าคนก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ระมัดระวังในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว Lisa มองว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบมีเงินเก็บในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าแบบที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนจะดีมากๆเลยนะคะ ธุรกิจออนไลน์นะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนแบบ ต้องใช้ความมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยในการทำมาหากิน บอกเลยว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบ แสงสปอตไลท์อะ ส่องไปที่คนกองที่สามแล้วนะคะ บอกเลยว่ามันจะสร้างเงิน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ แล้วก็สร้างแบบ เขาเรียกว่าโชคลาภโชคดีอะไรต่างๆให้กับคนกองนี้นะคะ แล้วอย่างที่บอกนะจ๊ะ การงานการเงินดีแล้วเนาะ ที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือออนไลน์นะคะ หรืออะไรที่แบบที่มันเกี่ยวข้องกับแสงนะคะ หมายถึงว่าแบบ อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าคนที่แบบมีชื่อเสียงเป็นดารงดาราอะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยเปล่งประกายขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้ เจ้านายก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคือดีขึ้นมากๆนะคะ บางคนถึงขั้นแบบว่า ได้มีการจดทะบงจดทะเบียนนะคะ ทำเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงนะคะ และที่สำคัญนึงอ่ะ บางคนอ่ะ คุณอาจจะไปขอคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอคู่แล้วนะจ๊ะ คือแบบไพ่เนื้อคู่ขึ้นทั้งสามกองเลยนะคะ สองถ้วยเนี่ย นะคะ เป็นคนแบบ ต่างชาติก็ได้นะคะ ไพ่ของต่างชาติขึ้น The World ขึ้นนะ หรือว่าคุณอาจจะเจอจากการทำงาน หรือการเดินทาง หรือออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าออนไลน์ก็เช็คให้ดีนะ ว่าไม่ใช่สกงสแกมก็สามารถที่จะคุยต่อได้นะคะ คือมันกำลังจะดีขึ้น มันมีแต่สิ่งดีๆแบบเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกแหละ อะไรที่แบบโดยเฉพาะในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าการสื่อสาร หรือว่าอะไรที่แบบมันต้องใช้แสงสปอตไลท์หรือชื่อเสียงนะคะ จะดีสำหรับคนกองที่สามมากๆนะคะ เลิศนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกแหละค่ะ มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ มาเตือนบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่านไปไม่ได้นะ บอกเลยว่าคนกองนี้ สามารถที่จะทำอะไรได้แบบ สำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคนกองที่สามเนาะ เลิศอยู่นะคะ ให้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เต็ม เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เพราะว่ามันยังมีไพ่ของเขาเรียกว่าอะไรอะ อุปสรรคเข้ามาสองใบอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่อุปสรรคใหญ่ไงคุณ มันไม่ใช่อะไรที่แบบ คุณไม่สามารถผ่านพ้นหรือแก้ไขไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่าง เลิศ perfect แน่นอนนะคะ โอเคนะจ๊ะ เป็นประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader กันด้วยนะคะ ใครสนใจอยากจะดูดวงกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ติดต่อได้เลยที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซบมามาคิล่านะคะ โปรโมชั่นสำหรับการดูดวงเจาะลึกนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงแบบว่าส่วนตัวเนาะ สามคำถามนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ห้าคำถามเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Messenger เลยนะคะ Lisa มีแซบมามาคิล่านะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ